สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pantawan Tochanok นะคะ รหัสนักศึกษา B หกห้าศูนย์สามเก้าแปดเจ็ด ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึง Water and Waste Water นะคะ ซึ่งอันแรกก็จะเป็น Water Treatment หรือว่าระบบบำบัดน้ำดีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม แบบก็คือโรงประปาแบบกรองทรายเร็วนะคะ หรือว่า Rapid Sand Filtration นั่นเองค่ะ อันที่สองก็จะเป็นโรงประปาแบบบำบัดความกระด้างด้วยปูนขาวโซดาแอชนั่นเองค่ะ หรือเรียกกันว่า Lime Soda Softening Plant นั่นเองค่ะ ซึ่งอันสุดท้ายก็จะเป็น Groundwater Treatment Plant นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ระบบแรกนะคะ ซึ่งเป็นระบบ Rapid Sand Filtration Plant นะคะ คือหรือก็คือการกรองทรายเร็วนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นกันว่าอันแรกก็จะเป็น raw water นะคะ ก็คือแหล่งน้ำดิบนั่นเองค่ะ ซึ่งก็แหล่งน้ำดิบที่ได้มาก็จะไปผ่านกระบวนการ บี อาร์ หรือหรือว่าตัวกรองเศษใบไม้เศษไม้นั่นเองค่ะ หลังจากกรองแล้วนะคะ ก็ก็จะไปสู่ขั้นตอน ที เอส นะคะ จะเป็นตัวตะแกรงที่ยกขึ้นลงได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่งไปสู่กระบวนการ M นะคะ หรือว่า Mixing นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นที่ Mix นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกระบวนการ F ค่ะ F ก็คือ Flocculation นะคะ จะเป็นที่รวมตะกอนนั่นเองค่ะ เมื่อเรารวมตะกอนแล้วนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอน S นะคะ หรือว่า Setting นั่นเองค่ะ ซึ่ง Setting เนี่ยก็จะเป็นการแยกตะกอนหนักออกจากน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเราแยกตะกอนหนักออกจากน้ำได้แล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อไปยัง Granular Filtration ค่ะ หรือว่า จี เอฟ นะคะ ซึ่ง จี เอฟ เนี่ยจะเป็นที่แยกตะกอนเล็กๆที่ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ เมื่อเราแยกได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการเติมคลอรีนเพื่อไปฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะ เมื่อเราเติมคลอรีนไปแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำใสออกมาค่ะ ซึ่งน้ำใสนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังถังเก็บน้ำที่สามารถ ซึ่งจะถังเนี้ยเราต้องสามารถรับน้ำแล้วก็กรองจากอัตราการไหลเฉลี่ยของชุมชนนั้นได้ค่ะ เมื่อเรามีน้ำใสที่อยู่ในถังนี้แล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อไปยัง เอช เอส พี นะคะ หรือจะเป็นปั๊มจ่ายน้ำออกไปใช้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราวนกลับมาดูที่ขั้นตอนแยกตะกอนหนักออกจากน้ำนะคะ เราจะเห็นว่าตะกอนหนักที่เราได้เนี่ยก็จะสูถูกส่งไปยัง เอฟ พี นะคะ หรือว่า Filter Press นั่นเองค่ะ ซึ่งในขั้นตอนการกรองอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเราจะได้เค้กออกมาเค้กอันนี้ก็คือตะกอนที่เป็นแผ่นๆใกล้แห้งแล้วก็จะมีสัมสัมผัสที่เหนอะๆค่ะ จากนั้นตะกอนที่ได้นะคะ ก็จะถูกส่งกลับไปยังขั้นตอนกระบวนการ mix นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการบำบัดวนอีกรอบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระบบบำบัดแบบที่สองนะคะ ก็คือ Lime Soda Settling Plant นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะก็จะใช้กับน้ำบาดาลหรือว่าน้ำกระด้างนั่นเองค่ะ ซึ่งนะซึ่งเราก็จะได้แหล่งน้ำดิบมานะคะ ซึ่งน้ำดิบที่เราได้มาเนี่ย ก็จะส่งไปที่ บี อาร์ นะคะ หรือว่าตัวกรองใบเศษใบไม้ใบไม้นั่นเองค่ะ เมื่อเรากรองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งไปยัง ที เอส หรือว่าเป็นซึ่ง T ไอตัว ที เอส เนี่ยก็จะเป็นตะแกรงที่สามารถยกขึ้นลงได้นั่นเองค่ะ เมื่อเราส่งผ่านไปยังกระบวนการนี้แล้วนะคะ ก็จะมีการเติมปูนขาว เมื่อเราเติมปูนขาวไปแล้ว เราก็จะส่งต่อไปยังถัง mix นะคะ เมื่อเราผ่านไปยังถัง mix แล้วนะคะ เราก็จะมีการเติมโซเดียมคาร์บอเนตนะคะ เมื่อเราเติมไปแล้วเราก็จะส่งต่อไปยังถัง mix อีกเช่นเคยค่ะ หลังจากเรา mix ทั้งสองสารเคมีนี้แล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อไปยังกระบวนการ flocculation นะคะ ซึ่ง flocculation เนี่ยก็จะเป็นที่รวมตะกอนนั่นเองค่ะ เพื่อจะที่จะได้ตะกอนใหญ่ ๆ ออกมานะคะ เมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้ว เราก็จะส่งตะกอนที่ได้เนี่ยไปยัง S นะคะ S ก็คือ settling นะคะ ซึ่ง S เนี่ยก็จะเป็นการแยกตะกอนหนักออกจากน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเราแยกตะกอนหนักออกจากน้ำได้แล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อไปยังกระบวนการ อาร์ ซี นะคะ ซึ่งกระบวนการ อาร์ ซี เนี่ยจะเป็นกระบวนการที่ลด พี เอช ลงนะคะ เพื่อให้ตะกอนเพื่อให้การตกตะกอนเนี่ยเพิ่มขึ้นและก็ปรับ พี เอช ให้อยู่ในค่าที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงซึ่งในขั้นตอนกระบวนการนี้นะคะ จะมีไอออนที่ตกตะกอนลงมานั่นเองค่ะ เมื่อเราผ่านกระบวนการนี้แล้วนะคะ เราก็จะส่งต่อน้ำนะคะ ไปยัง จี เอฟ นะคะ ซึ่ง จี เอฟ เนี่ยก็จะเป็น granular filtration นะคะ หรือว่าเป็นที่แยกตะกอนเล็กๆ ที่ไม่ตกตะกอนนั่นเองค่ะ เมื่อผ่านกระบวนการตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการเติมคลอรีนเพื่อที่จะไปฆ่าเชื้อโรคที่ก่อโรคนั่นเองค่ะ เมื่อเราเติมคลอรีนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปยังกระบวนการ ซี ดับเบิลยู หรือว่า Clear Well นั่นเองค่ะ ซึ่งซึ่งจะเป็นถังเก็บน้ำที่ต้องสามารถรองรับอัตราการไหลเฉลี่ยของชุมชนนั้นได้ค่ะ เมื่อเมื่อน้ำใสที่เราได้อยู่ในถังเก็บน้ำนี้แล้วนะคะ ก็จะส่งต่อไปยัง เอส เอส พี นะคะ หรือว่าปั๊มที่ว่าส่งออกน้ำไปใช้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะย้อนกลับไปดูที่ขั้นตอน อาร์ ซี นะคะ ซึ่งตะกอนที่มาจากขั้นตอน อาร์ ซี เนี่ยก็จะไปเข้าสู่กระบวนการ C นะคะ หรือว่าจะเป็น Set Flush นะคะ หรือว่า C เนี่ยก็คือเครื่องเหวี่ยงตะกอนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าตะกอนหนักเนี่ยก็จะถูกเหวี่ยงออกด้านข้าง แต่ถ้าเป็นตะกอนที่เบานะคะ ก็จะถูกเหวี่ยงให้ขึ้นด้านบนนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็จะได้เค้ก ซึ่งเค้กเนี่ยก็จะเป็นตะกอนที่เหนอะๆแล้วก็ส่งต่อไปยังกระบวนการ mix อีกครั้งเพื่อทำการบำบัดนั่นเองค่ะ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น groundwater treatment plant นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบอันนี้ก็จะใช้กับน้ำใต้ดินนะคะ เหมาะสำหรับชุมชนที่คนไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลมากนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นระบบที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งขั้นตอนของระบบนี้นะคะ เราก็จะสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาข้างบนค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ Q นะคะ ซึ่ง Q เนี่ยเป็นกระบวนการที่ปลดปล่อยแอมโมเนียออกไปนั่นเองค่ะ ภายในกระบวนการนี้นะคะก็จะมี ซี เอส เอ นะคะ ก็คือการเติมอากาศโดยไม่ต้องอัดอากาศเข้าไปเองค่ะ โดยในระหว่างนี้นะคะก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แก๊สไข่เน่าเนี่ยหลุดออกไปด้วยนะคะดังที่เห็นในนี้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ น้ำที่ผ่านขั้นตอนดังกล่าวมาแล้วก็จะมีการเติมคลอรีนเพื่อไปฆ่าเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดโรคนั่นเองค่ะ เมื่อเราเติมคลอรีนเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะน้ำที่ได้มานะคะ ก็จะไปอยู่ที่ ซี ดับเบิลยู หรือว่า จี เอส นะคะ มันก็คือถังเก็บน้ำที่ใส่น้ำนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้น้ำใสออกมา ซึ่งน้ำจะเป็นน้ำที่พร้อมส่งส่งออกไปใช้แล้วนะคะ เราก็จะส่งไปที่ เอช เอส พี นะคะ หรือว่าปั๊มที่จ่ายน้ำสำหรับใช้ในชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระบบการบำบัดน้ำเสียนะคะ หรือว่า Waste Water Treatment Plant นั่นเองนะคะซึ่งเราก็จะเห็นกันได้ว่ามีสี่ขั้นตอนหลักๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือ preliminary นะคะ หรือว่าขั้นตอนการเตรียมการนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำเสียดิบที่เราได้มาเนี่ยก็จะถูกส่งมาที่กรองนะคะ ซึ่งตัวกรองตัวนี้ก็จะมีการแยกขยะที่ปนมากับน้ำเสีย ต่อมานะคะ ก็จะถูกส่งไปยัง ที่ตัว Comminutor นะคะ เพื่อที่จะลดขนาดขนาดขยะมูลฝอยแล้วก็ของแข็งที่ปนมากับน้ำเสียนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังถังดักกรวดทรายนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เพื่อแยกกรวดทรายที่ปนมากับน้ำเสีย ซึ่งกรวดทรายจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นบ่อนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำเสียที่ได้จากขั้นตอนนี้ก็จะถูกส่งไปยังขั้นตอน primary treatment นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ น้ำเสียที่ได้มาก็จะถูกส่งไปยังการถังตกตะกอนขั้นต้นนะคะ ก็จะเกิดการตกตะกอนจะมีกากตะกอนดิบที่อยู่ก้นถังจะถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนถัดไป แล้วก็มีน้ำใสที่ถูกส่งต่อไปยัง ไปเพื่อบำบัดต่อนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ secondary treatment นะคะ ซึ่งน้ำใสที่ได้จากกระบวนการ primary treatment นะคะ ถูกส่งมาบำบัดที่ถังเติมอากาศ และในถังนี้นะคะ จะไม่มีอะไรที่ตกตะกอนได้แล้วนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจุลินทรีย์ แล้วก็ในถังนี้นะคะ จุลินทรีย์จะมีการกินอาหาร ตรงในถังนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จุลินทรีย์ก็จะถูกส่งไปยังถังตกตะกอน ตะกอนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว แล้วก็จะมีการเน่าเสียนั่นเองค่ะ ซึ่งซากจุลินทรีย์ก็จะที่ตายแล้วก็จะถูกส่งไปบำบัดที่ถังเติมอากาศ และซากที่เน่าก็จะถูกส่งไปที่การบำบัดและการกำจัดตะกอนนั่นเองค่ะ และน้ำที่น้ำใสที่เราได้นะคะ ก็จะถูกส่งไปยังขั้นตอนสุดท้าย หรือว่า tertiary treatment นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการบำบัดขั้นสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการเอาน้ำใสที่ได้เนี่ย ที่ได้จากการบำบัดแล้วมาฆ่าเชื้อ เพื่อเตรียมน้ำที่พร้อมส่งไปทิ้งสู่พื้นที่ที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับบทนี้นะคะ Water and Waste Water ก็จะมีการระบบบำบัดหลักๆ ตามที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ